จงเป็นคนที่พูดความจริงเสมอ เพราะว่าพระเจ้าของเราเป็นความจริง และพระวจนะของพระเจ้าเป็นความจริงค่ะ
CGN Thai.
สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าอาจารย์บลูเอลิกานะคะ ศิษยาภิบาลคริสตจักร Kingdom of God กรุงเทพค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้พระวจนะคำของพระเจ้าในพระธรรมสุภาษิตบทที่ สิบสอง นะคะ ข้อ สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ด้วยกันค่ะ ในหัวข้อพูดความจริงเสมอ
สุภาษิตบทที่สิบสอง ข้อสิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด
คนที่พูดความจริงก็ให้การอย่างซื่อสัตย์แต่พยานเท็จกล่าวคำหลอกลวง คำพูดพล่อยๆเหมือนดาบแทงแต่ลิ้นของคนมีปัญญานำการรักษามาให้ ปากที่พูดจริงทนอยู่ได้เป็นนิจ แต่ลิ้นที่พูดมุสาอยู่ได้เพียงประเดี๋ยวเดียว ความหลอกลวงอยู่ในใจของคนที่คิดการชั่ว แต่คนที่แนะให้มีสันติภาพก็มีความยินดี ไม่มีสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นกับคนชอบธรรม แต่คนอธรรมเต็มไปด้วยความลำบาก พระยาเวห์ทรงเกลียดชังปากที่พูดมุสา แต่ทรงปิติยินดีในคนที่ประพฤติอย่างซื่อสัตย์ คนสุขุมย่อมเก็บงำความรู้ไว้ แต่คนโง่ป่าวร้องความโง่ของตน มือของคนขยันจะครอบครอง แต่คนเกียจคร้านจะถูกบังคับให้ทำงานหนัก ความกระวนกระวายในใจคนถ่วงเขาลง แต่ถ้อยคำที่ดีทำให้เขายินดี คนชอบธรรมอยู่ในสภาพดีกว่าเพื่อนบ้านของตน แต่ทางของคนอธรรมนำตัวเขาให้หลงเจิ่นไป คนเกียจคร้านจะไม่ได้ปิ้งอาหาร แต่คนขยันจะได้ทรัพย์สมบัติล้ำค่า วิถีของความชอบธรรมนำไปสู่ชีวิต และหนทางนั้นไม่มีความมรณา
จากพระธรรมในวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าเริ่มต้นตั้งแต่ข้อ สิบเจ็ด เลยค่ะ แล้วก็มีข้อ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม เนี่ยจะสอนเราเรื่องความจริงค่ะ และบลูเองก็เป็นคนที่ชอบความจริง บลูเองเป็นคนที่ชอบคนที่พูดความจริง และตัวเองเนี่ยก็อยากจะเป็นคนที่พูดความจริงเสมอ เพราะว่าได้เรียนรู้ตลอดว่าเวลาที่เราพูดความจริงเนี่ยต่อให้มีผลตามมาเราก็รับผิดชอบตรงนั้น แต่ถ้าเราไม่พูดความจริง ผลจะต่อเนื่องไปอีกยาวไกลเลยค่ะ แล้วความจริงจะทำให้เราเป็นไท พระวจนะของพระเจ้าบอกว่าความจริงจะทำให้เราเป็นไท และแม้บางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องสารภาพบาปความจริงของเรา แต่สำหรับประสบการณ์ของบลูนะคะบลูอยากจะบอกพระเจ้านี้เนี่ยไม่ซ้ำเติมจิตใจที่ชอกช้ำ แล้วพระองค์เนี่ยเป็นความจริง เมื่อเราพูดความจริงต่อพระเจ้าสารภาพบาปด้วยความจริงใจ เราบอกว่าเราทำอะไรผิด อันไหนใช่ก็คือใช่ อันไหนไม่ก็คือไม่ เราจะเป็นไทค่ะ แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะอยากจะหนุนใจเราด้วยพระธรรมสุภาษิตในวันนี้ที่บลูบอกไปแล้วนะคะ ว่าตั้งแต่ข้อ สิบเจ็ด เลยนะคะ พระคำของพระเจ้าบอกว่าคนที่พูดความจริงก็จะเป็นคนที่ให้การอย่างซื่อสัตย์นะคะ แต่ถ้าคนที่ชอบเป็นพยานเท็จเนี่ยเขาจะเป็นคนที่กล่าวคำหลอกลวง และข้อ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยังบอกอีกว่าปากที่พูดจริงเนี่ยจะทนอยู่ได้ค่ะ เมื่อเราพูดความจริงเนี่ยเราจะอยู่ได้เป็นนิจ แต่ถ้าคนที่พูดคำมุสาเนี่ยจะอยู่ได้แค่ประเดี๋ยวเดียว เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยความจริงก็จะเปิดเผย และคนก็จะรู้ว่า เราเนี่ยโกหกเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะมีชีวิตที่เป็นไทยมีความสุขและใช้ชีวิตมีเสรีภาพจริงๆไม่ต้องตื่นมาแล้วกลัวว่าใครจะรู้ความจริงไหมเพราะเราโกหกไปเราควรที่จะพูดความจริงตั้งแต่วันนี้นะคะแล้วข้อ ยี่สิบสอง นะคะยังบอกว่าพระเจ้าเนี่ยพระยาเวห์ทรงเกลียดชังปากที่พูดมุสาด้วยเพราะฉะนั้นเราเองเนี่ยไม่ชอบคนที่โกหกเราอย่างไรพระเจ้านี้ก็เกลียดชังปากที่พูดมุสาบูชอบพระคำของพระเจ้าค่ะเพราะว่าเมื่ออ่านพระคำของพระเจ้าบูรู้สึกว่าใช่พระเจ้าบูอยากจะเป็นคนที่พูดความจริงเสมอไม่อยากเป็นคนขี้โกหกและพระเจ้าทรงเป็นความจริงและบูก็เชื่อว่าเมื่อเราพูดความจริงด้วยความรักพระเจ้านี้ก็จะอวยพรชีวิตของเรานะคะและพระองค์ทรงปิติยินดีในคนที่ประพฤติอย่างซื่อสัตย์พระเจ้าไม่พอพระทัยคนที่ชอบมุสาแต่พระองค์เนี่ยมีความปิติยินดีนะคะต่อคนที่มีความประพฤติอย่างซื่อสัตย์เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเรามาตั้งใจตั้งเป้าด้วยกันนะคะว่าเราจะเป็นคนที่พูดความจริงเสมอนะคะและพระเจ้าทรงเป็นความจริงอะไรใช่ก็บอกว่าใช่อะไรไม่ก็บอกว่าไม่และบูเชื่อว่าถ้าเราพูดความจริงด้วยความรักด้วยเจตนาที่จริงใจและใจที่บริสุทธิ์พระเจ้าจะเป็นผู้ที่รับรองเราและสถิตอยู่เคียงข้างเรานะคะแล้วก็สนับสนุนเราแม้บางครั้งความจริงจะทำให้เราเจ็บปวดแต่ความจริงจะทำให้เราเป็นไทยค่ะบลูเองเวลามีโอกาสได้รับใช้พระเจ้าไปเป็นพยานเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ที่ไหนก็จะชอบอยากจะเป็นพยานตามความเป็นจริงว่าชีวิตเราเคยเป็นแบบนี้มาก่อนนะวันนี้เนี่ยเรามารับใช้พระเจ้าได้เพราะพระคุณของพระเจ้าจริงๆไม่ใช่เพราะว่าบลูดีเพราะว่าเมื่อเราเมื่อพระเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเราอาจจะเริ่มมีพระสิริของพระเจ้าคนอาจจะมองเราว่าเราเป็นคนดีเป็นคนดูดีแต่ว่าบูจะบอกทุกคนเหล่านั้นเสมอว่าจริงๆบูเคยเป็นคนบาปมาก่อนบูเคยทำสิ่งผิดบาปมากมายและบกพร่องแค่ไหนสิ่งที่เขาเห็นบลูในวันนี้เนี่ยเพราะว่าพระเจ้าดีค่ะเพราะว่าพระเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตของบูบูเองก็รู้สึกว่าความจริงทำให้เราเป็นไทแล้วก็เป็นคนที่รักความจริงแล้วก็รู้สึกว่าเวลาที่เราในความสัมพันธ์ด้วยกับเพื่อนกับสามีภรรยากับในที่ทำงานหรือกับอะไรถ้าเราพูดความจริงต่อกันบูรู้สึกว่าเราเราสบายใจอะค่ะเราไม่ต้องมาคอยระแวงว่าคนนี้จะโกหกเราไหมเพราะเขาชอบโกหกแต่ถ้าเราพูดความจริงต่อกันเราจะสบายใจมีอะไรเราก็แก้ไขมีอะไรที่ดีเราก็บอกกันเพราะนั้นวันนี้เราจะเป็นคนที่พูดความจริงด้วยกันนะคะเพราะว่าพระคำของพระเจ้าบอกว่าพระองค์พอพระทัยพระองค์ชอบคนที่พูดความจริงปิติยินดีในคนที่ประพฤติอย่างซื่อสัตย์แล้วเรามาดูข้อยี่สิบด้วยกันนะคะข้อยี่สิบก็สอนว่าคนที่คิดการชั่วเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มีการหลอกลวงอยู่ในใจแต่ใครก็ตามที่แนะให้มีสันติภาพจะมีความยินดีค่ะเพราะฉะนั้นพระเจ้านี้สอนเราว่าพระองค์อยากให้เราเป็น peacemaker นะคะหรือเป็นคนที่สร้างสันติสร้างสันติภาพและเวลาแนะนำอะไรเนี่ยเราควรจะแนะนำให้คนรักกันมีความยินดีต่อกันคนนี้นะคะก็จะเป็นคนที่มีความยินดีและข้อยี่สิบเอ็ดค่ะไม่มีสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นกับคนชอบธรรมแต่คนอธรรมเต็มไปด้วยความลำบากพระเจ้าสัญญาค่ะว่าถ้าเราเป็นคนที่ชอบธรรมทำสิ่งที่ดีพระเจ้าก็สัญญาว่าจะไม่มีสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นกับเราจากผลของสิ่งที่ไม่ดีที่เราไปทำแต่ถ้าเกิดว่าเราบอกโอ้เราเชื่อพระเจ้าเราเป็นคนที่ชอบธรรมนะเราพยายามทำสิ่งที่ดีทำไมยังมีปัญหาอันนั้นคนละเรื่องกันนะคะบางครั้งพระเจ้าอาจจะอนุญาตให้เราเจอปัญหาในวันนี้เพราะพระเจ้ามีพระพรมีคำสอนมีคำแนะนำหรืออยากจะให้เราแกร่งในเรื่องนั้นๆวันนี้แม้บลูเองเนี่ยจะกลับใจจากบาปหลายเรื่องแล้วแล้วก็รับใช้พระเจ้านะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าชีวิตของบลูจะไม่มีปัญหาค่ะก็ยังมีปัญหาแต่มันไม่มาจากการที่เราเนี่ยไปทำบาปแล้วก็ต้องไปรับผลของความบาปแต่เป็นปัญหาที่เราได้เติบโตและแข็งแกร่งแล้วก็ได้มีประสบการณ์กับพระเจ้าและต่อมาค่ะในข้อยี่สิบ สิบห้า พระธรรมสุภาษิตในวันนี้ยังสอนว่าความกระวนกระวายในใจของคนเนี่ยจะถ่วงเขาลงแต่ถ้อยคำที่ดีทำให้เขายินดีดังนั้นวันนี้พระเจ้านี้ไม่ได้อยากให้เรามีความกระวนกระวายใจซะจนแพนิคซะจนรู้สึกว่าโอ๊ยทำอะไรไม่ถูกแล้วมันจะทำให้เรายิ่งทำอะไรผิดพลาดไปแต่พระคำบอกว่าแต่ถ้อยคำที่ดีจะทำให้เขายินดีดังนั้นวันนี้ถ้าเราเห็นคนมีความกระวนกระวายใจเราก็ต้องไปช่วยเขาค่ะมีถ้อยคำที่ดีให้กับเขาหรือถ้าวันนี้เรารู้สึกกระวนกระวายใจอยู่เราให้ถ้อยคำกับตัวเองด้วยกันดีไหมคะว่าฉันจะผ่านไปได้ฉันเชื่อพระเจ้าช่วยฉันได้เราเชื่อว่าความกระวนกระวายนั้นเนี่ยพระเจ้าห่วงใยเราแล้วจะเป็นที่ลี้ภัยเป็นกำลังของเราและต่อมาค่ะในข้อยี่สิบหกก็บอกว่าคนชอบธรรมอยู่ในสภาพดีกว่าเพื่อนบ้านของตนคือพระเจ้ากำลังจะ confirm ให้เรานะคะและยืนยันให้เห็นว่าถ้าเราทำสิ่งที่ดีเป็นผู้ที่เชื่อในพระเจ้าดำเนินชีวิตด้วยความยำเกรงชอบธรรมนะคะพระเจ้านี้เนี่ยจะเป็นผู้ที่ปกป้องดูแลชีวิตของเราและก็แต่ทางของคนอธรรมเนี่ยจะนำตัวเขาให้หลงเจิ่นไปเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราเลือกที่จะทำสิ่งที่ดีพระเจ้าก็ยุติธรรมที่จะให้สิ่งที่ดีกับเราถ้าเราเป็นคนที่ทำสิ่งที่ชั่วร้ายสุดท้ายนะคะก็จะนำตัวเราให้หลงไปตอนที่บูเองไม่ได้มาหาพระเจ้าไม่ได้มานมัสการปฏิเสธการมาโบสถ์สิบปีอะค่ะบูเองก็หลงเจิ่นไปจริงๆชีวิตก็ตกต่ำลงเรื่อยๆแต่พอมาใกล้พระเจ้าบูก็เห็นจริงพระเจ้าคอยนำชีวิตของบลูเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะทำสิ่งที่ดีและให้พระเจ้านำชีวิตของเราด้วยกันนะคะต่อมาค่ะในข้อยี่สิบเจ็ดคนเกลียดคร้านจะไม่ได้ปิ้งอาหารแต่คนขยันจะได้ทรัพย์สมบัติล้ำค่าเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะพระเจ้าสัญญาผ่านพระธรรมว่าขอให้เราเป็นคนที่ไม่เกียจคร้านถ้าวันนี้เรารู้สึกแวะมาฟังรู้สึกกำลังอ่อนล้ารู้สึกขาดกำลังขาดแรงนะคะในการที่อยากจะลุกออกไปทำสิ่งดีต่างๆให้เราปลุกใจตัวเองให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านำเราเสริมกำลังเราขึ้นใหม่นะคะรอคอยพระเจ้าให้เราออกไปเป็นคนที่ขยันกระตือร้นนะคะรับใช้พระเจ้าทำสิ่งที่ดีด้วยกันเพราะว่ามันจะไม่สูญเปล่าค่ะพระเจ้าทรงอวยพรคนที่ขยันนะคะและสุดท้ายข้อยี่สิบแปดค่ะวิถีของความชอบธรรมนำไปสู่ชีวิตและหนทางนั้นไม่มีความมรณาวันนี้เรามาเรียนรู้วิถีของความชอบธรรมวิถีของความชอบธรรมก็คือวิถีของพระเจ้านี่แหละค่ะที่พระเจ้าสอนเราว่าสิ่งดีอะไรที่เราควรทำสิ่งไม่ดีอะไรที่เราควรปฏิเสธถ้าเราดำเนินชีวิตในวิถีทางนี้จากพระคำของพระเจ้าวันนี้เราพระเจ้าสัญญาว่าจะนำชีวิตของเราไปสู่ชีวิตและหนทางนั้นไม่มีความมรณาหรือความตายสำหรับผู้ที่เชื่อในพระเจ้าเราได้รับการชำระแล้วก็เป็นนับว่าเป็นผู้ที่ชอบธรรมแต่เมื่อเราเป็นผู้ที่ชอบธรรมแล้วเราก็ต้องดำเนินชีวิตทำสิ่งที่ดีด้วยและหนทางที่รออยู่นะคะพระเจ้าสัญญาว่าจะไม่มีความมรณานะคะพระเจ้าจะทรงอวยพรและปกป้องชีวิตของเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระธรรมในวันนี้นะคะบูเองย้ำอีกครั้งว่าบูเองชอบพระธรรมสุภาษิตมากๆมีคำสอนที่เป็นประโยชน์สำหรับเราและอยากย้ำอีกครั้งว่าขอให้เราเข้ามาฟังในวันนี้เพื่อเราจะจดบันทึกหรือใคร่ครวญแล้วก็นำไปปฏิบัติตามเพราะพระเจ้าสัญญาว่าถ้าเราปฏิบัติตามพระคำของพระเจ้าและเชื่อฟังพระคำของพระเจ้าเราจะมีชีวิตที่สูงขึ้นทางเดียวไม่ตกต่ำลงนะคะขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะเวลานี้เรามาอธิษฐานด้วยกันนะคะข้าแต่พระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับพระคำของพระเจ้าที่มาถึงเราทั้งหลายในวันนี้ที่พระองค์ทรงสอนเราในวิถีทางที่ควรจะเดินสิ่งดีที่เราควรทำสิ่งอะไรที่เราไม่ควรทำพระวิญญาณบริสุทธิ์เจ้าข้าขอทรงนำเราทั้งหลายที่จะเรียนรู้พระคำของพระองค์ในวันนี้ไม่ใช่แค่ผ่านไปแต่เราจะใคร่ครวญคิดตามและนำไปปฏิบัติตามเพื่อเราจะมีชีวิตที่ได้รับการอวยพรจากพระเจ้า ขอพระองค์ทรงอวยพรพี่น้องทุกคนในวันนี้ที่เขาจะได้รับกำลังความชื่นบานจากพระคำของพระองค์ พระเจ้าขอให้เขาเองมีกำลังและความหวังที่มาจากพระเจ้า และรู้ว่าเพราะพระเจ้ารักเราพระองค์จึงสอนเรา เพราะพระเจ้ารักเราเราจึงได้อ่านพระวจนะของพระเจ้า เพราะพระเจ้ารักเราพระองค์จึงให้มีคำสอนมากมายที่จะเป็นประโยชน์สำหรับเรา พระองค์ปรารถนาที่จะให้พระสิริของพระเจ้าส่องลงมาในชีวิตของเรา ไม่ว่าพี่น้องเจอความยากลำบากอะไรอยู่ขอพระเจ้าช่วยเขาผ่านพ้นไปได้ และเราจะตั้งพระเจ้าไว้ตรงหน้าเพราะเราจะไม่หวั่นไหวเราขอการอวยพรที่มาจากพระองค์และสิ่งสุดท้ายพระเจ้าทรงเป็นความจริง ขอให้เราทั้งหลายจะเป็นลูกแห่งความสว่างที่จะพูดความจริง ยึดมั่นในความจริง และเดินอยู่ในเส้นทางแห่งความจริงนี้ ขอการอวยพรที่มาจากพระองค์ ลูกขออธิษฐานในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนอยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะคะ ให้กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะคะ Facebook และ YouTube ของ CGN THAI ด้วยกันนะคะ และทุกท่านนะคะ สามารถแสดงความคิดเห็น หรือแบ่งปันพระพรที่ได้รับด้านล่างนี้ด้วยกันค่ะ